สบายดีพี่น้องมากินข้าวตอนเช้ากันเด้อ
สบายดี เด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องวัตถุทุกคนเด้อทั้งไกลทั้งไกล เอฟ ซี ที่หักแพงเมื่อทุกคน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อ ขอมีมอนเด้อ เนียนมะเขือ แจ่วแมงดา หัวตะกะแตน <laughs> แล้วกับจามหัวใจพี่น้อง แจ่วเพี้ย มามามากินกันเมื่อทุกคนเด้อทั้งไกลทั้งไกล ทางลาวทางไทยหรือทางต่างประเทศมาเด้อ ข้าวเช้า เด้อสลีเอ้ยขาวเหนื่อยเด้อ เผ็ด เอาแม่เด้อทุกตานกน้อยมาเด้อ วางต้นเฮ้ยมาเด้อเฮ้ย ข้าวทอมเต็ม แล้วก็จักผู้ได้แม่ก็บ่ฮู้เนาะ ยามกินข้าวเอิ้นหนูกินข้าวเด้อแม่ก็บ่ฮู้จักไผมาเด้อกินข้าวนำแม่เด้อ <laughs> แม่บ่ฮู้ชื่อแม่จัก มีคอมเมนต์มากินข้าวเอิ้นหนูกินข้าวนำเด้อว่าซั่น อันเด้อกินข้าวนำแม่เด้อ นางแก้วจักผู้ใดแม่ก็ยังบ่ฮู้บ่ได้คอมเมนต์มาบอก กินข้าวนำแม่เด้อ ให้เอิ้นแม่ก็เอิ้นลูก แต่ยามมันแซ่บมันแหละ มันบ่ได้ร้ายไผกับก้าน มีคนไปก้าน บางยาแค่เกี่ยวบางยา แต่ พาไปใช้มือ
เอ๊ะ
<laughs> หาเห็ดบ่ ไปลองๆเถอะไปบ่ถึกปลาปลามัน คนเอาก็โชคไปมันมันได้หาเห็ดก็ได้ ไปถึกบนเขาบ่ไปก็ได้มันโชค คนไปน้ำรังก็ได้ไปก่อนบ่ได้มันนี่ ใจก็รู้เช้าพันอะไร ก็มันรู้สิบแปด เงินขึ้นยังก็ขึ้นหมด ทูก็โลเช้า
กินแล้วก็มันหมัก
หนักนะสีเหลือง สีเหลืองสีขาวคนหนัก สีดำ มันก็รอดแล้วสีเหลือง เหมือนเงินเงินซื้ออีกสุดเงินจ้ะ คือสีขาวค่ะท่าน สุดขาวหนักเลย จับไปนุ่งเลยได้ ไอ้ผักเลย
มันต้องเป็นหมักนะ
เป็นหมัก
ไม่ได้ลูกกินเป็นใช่ไหมลูก
นี่ได้เป็นเกี่ยวล้วนๆแล้วนะ
อืม
งานมีกระเซ็นเขียว มีกันผมยาที่อ้นมันอยู่
ไปอะค่ายเป็น
ไปเก้า ไปเก้า
แขนง่าวไปค่ะ มันก็นี่นี่แหละ นี่แหละ เลยครบคือ เบาเบา เบาเบา นางกับพริกขี่กระบอกกับพริก อืม มนุษย์ แล้วก็หอยอย่างว่า มนุษย์มันจะจักขี่จักด่ายังมนุษย์หอยว่ะ
อืม
ทุกขี่คุณมันมันยังถูก หอย
อืม
มีท่านเป็นว่าแบบนี้ มนุษย์ขี่เหม็นว่ะ มันชื่อขี่หูด่ายังว่ะ กูขี่กูนะมันมันยังจูบว่ะ
<laughs>
<laughs> หญ้าหอยแม่เบา นั่นก็มัน
ยังก็ห้อยกับเต่าบ่น่ะ
นะ
ยังก็กระต่ายกับเต่าเนี่ย
กระต่ายกับเต่าแหลมเชียงกัน ไปที่ไว้ก่อนกัน กระต่ายกับหอย หมอกระต่ายเหือเพิ่นแลนไว้ หมอหอยว่าเออเชียงกับห้างเบิ้งอ่ะ ไปสิไว้ตัวกระเปงอ่ะ แล้วนะเชียงกระเชียงนะว่ะ หมอไม่ได้บอกหมู บ่รู้เปล่าข่าวบอกหมู ท่านเอิญอยู่ใส่กุ๊กไปเลยเด้อว่ะหอยอย่ากุ๊กไปเด้อหอยกุ๊กไปเด้อทางหน้าเลย ถ้ากระต่ายเพนแลนเทิงบกเนาะ
อืม
หอยตัวใส่กุ๊กอยู่พี่ แลนไปหอยตัวใส่กุ๊กอยู่พี่พ่อ
<laughs>
มันก็ไว้พวกกูแท้เพิ่นว่าได้
อืม
มันเอา สุดท้ายมาบอกให้หอยหอยไว้กูวะ
นี้ตัวเบิดบ่นี่นะ
อืมหอยมีถั่วหมดเนาะ
อืมมันจะมาทางกลาง
ว่า อืม เพิ่นไปแล่นลงลงอยู่เทิงบกเสียเพิ่นจะเห็นอยู่จ้ะ
อืม
พืชไม่ได้เออเธอแต่แม่เพิ่นเล่าสุพังอึดแต่พืชนิทานก้อมโหเจ้าแห้งเก่งเรื่องเว่านิทาน
อุ้ยโอ้ยฟังเราฟังรับเลยฟัง
นิทานแล้วแห้งหลาย
บ่เราทั้งคู่ กูเกลียดเราฟังนะ นอนแล้วนะบอกนะ บอกให้ฟังก่อนให้จึงนอน ต้องกล่อมให้เขานอนก่อน
คำนังนี่ก็ถ้าเราได้เบิ่งหนังเรื่องใดนี่ เราเราจบเรื่องโลด แล้วจื้อที่นางนี่ก็เจ้านะ ถ้าเราได้เบิ่งหนังหนังจีนเบิ่งหนัง ไทยหนังหยังถ้าเราเบิ่งเราเราจนจบ เหตุงานกลางคืนเราจะนิทานให้พัง นอนน้ำเมียเราจะนิทานให้พัง เราเรื่องหนังให้เมียพังตัวเจ้า
เรามีภาพเครื่องมือข้างว่าคืออย่างรู้วะ
ทานเจียงเหมียงมา
เออ
นะคลิปนี้กับมีมอล่าทุกคนด้วยพี่น้องเลยลืมกดแชร์กดไลค์ ส่องบาวน้อยและครอบครัวด้วยพี่น้องเด้อหักแพงเมื่อทุกๆคน มีสตอบเข้าเสียหัวเด้อบาย